Hey love, you got your heart on your sleeve, but the shirt on your back's a bit small. Hey you, yeah, your colors are changing, the world ain't half bad after all. Na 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 na.
ขอโทษนะ ที่บางครั้งเขาก็เฉยเมย ไม่ค่อยฟังตัวเอง
ที่รักขอโทษนะ ที่บางครั้งก็เสียงดังใส่
เตรียมพบกับค่ายครอบครัว ซีรีส์ครอบครัวที่รัก It's Okay to be Family เริ่มเวลา 19 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา 30 นาที ณ อาคาร KGC Hall ซึ่งจะมีทั้งหมด 4 ตอน โดยตอนแรกจะเริ่มในวันศุกร์ที่ 18 กันยายนนี้ สามารถลงทะเบียนได้แล้วตั้งแต่วันนี้ ติดต่อได้ที่หัวหน้าแคร์ของท่านครับ
But the shirt on your back.